โอ้ยมันกันเสือกันหนาว สีนั่นสีนี่เด้อวะ ใส่ไปได้หลาย มันยังบ่ไข้ ผ้าพันคอมีบ่ บ่มีก็นุ่งผ้าขาวม้าเอาผ้าขาวม้ามาพันไว้ ให้คอมันอุ่นยังบ่เจ็บคอบ่ไข้ การรักษาสุขภาพ ร่างกาย ร่างกายอ่อนแอจิตใจก็อ่อนแอนำ ร่างกายแข็งแรงจิตใจก็ แข็งแรงนำหรือว่า เข้มแข็งนำก็ได้ คันบ่มี โรคสภาวะทางจิตมา ก็สิบ่อ่อนแอดอก รักษาให้มันคู่กันไปมันจะอยู่นำกันได้ ใส่ทั้งกายใส่ทั้งใจ กายก็มีใจก็มี ใส่ร่วมกัน มีแต่กายแต่บ่มีใจก็ใส่บ่ได้มีแต่ใจบ่มีกายก็ใส่บ่ได้ กายกับจิตกายกับใจ คนมีแต่กายมากอะ บ่มีใจก็คือคนตาย ใช้งานหยังบ่ได้ คนมีแต่ใจบ่มีกายมากก็เป็นวิญญาณ ใช้งานบ่ได้คือกัน คันเฮาอยากใช้งานได้ต้องมาทั้งกายมาทั้งใจมาพร้อมกัน สัมพันธ์กันมาโรงเรียนกับมาด้วยกาย นำมาด้วยใจ ตัวกายมาจิตใจก็นำมาเฮ็ดให้อยากมาอยากมาเรียนอยากศึกษาอยากค้นคว้า การค้นคว้าค้นขวนขวายการแสวงหาความรู้นี่หน่อยอ่อนหลาย การอ่านเท่าหน่อย ไปอ่านแต่สเตตัสอ่านตั้งแต่อันเพจดูหั่น อ่านแต่ขยะอารมณ์เขา สังเกตเบิ่งภาษาไทยตกเบิดสั้นจังซี่ก็มีโอ้ย เจริญเจริญ หนึ่งก็คือบ่อ่านหนังสือสองก็คืออ่านวิเคราะห์บ่เป็นจำบ่ได้แล้วก็อ่านบ่เป็นใช้บ่เป็นเลย เรียนแบบนี้มันสิไปได้จั่งใด คันบอกบ่อ่านเนี่ย เอาหมุนหัวไว้มันบ่ไหลเข้าหัวลืดๆในหนังสือมันต้องใช้การวิเคราะห์นำหัวจะคิดวิเคราะห์นำ มันบ่แม่นสิถามโตๆตรงๆเขาก็ ลองทดสอบใช้คำถามที่มันอ้อมมึง ก็ตอบบ่ได้ อันนี้แสดงว่าความคิดวิเคราะห์นี่บ่มี มีแต่สิท่า ประเทศไทยมีกี่ภาคสี่ภาคสามภาคห้าภาคว่าซั่นสิตอบจำมัน มันบ่ได้ใช้ความคิดวิเคราะห์หยังมันใช้แต่ความจำจำเอาก็ได้ โขงเจียมอยู่จังหวัดอะไรเท่านั้น บ่ได้ใช้ความคิดวิเคราะห์หยัง ความคิดวิเคราะห์ที่ต้องรู้จักแยกแยะออก ซอยออกแยกออกอันนี้มันจังสิแม่น สิ่งที่สิได้มาก็คือการอ่านการอ่านการค้นคว้าการศึกษาค้นคว้าโดยการอ่าน จดบันทึกไว้นำ เดี๋ยวนี้เฮาอ่อนด้อยหลายสั้นใดก็ได้ มันสิไปได้จั่งใดไปแต่หน้า นี่ก็ให้พากันตระหนักไว้เบิ่งแล้วสอบแล้วเจ้าของอ่อนนั่นล่ะอ่อนทางการอ่านว่าซั่น บ่ค่อยอยากอ่านหยังว่าซั่นซุ่มทรงสิอ่านเนี่ยผัดไปอ่านนิยายซุ่มพี่บ้านเพ้อฝันอยู่หั่นน่ะ ให้เขาตัวให้ตัวนั่นตัวนี้อยู่หั่นอีสิงโตบ่ได้แฮงตัวการมันญาติกันมันมาบ่ล่ะ ซุ่มบักเพ้อฝันโลกแห่งจินตนาการ ซุ่มอยากให้จินตนาการเป็นจริงกันเลาะน้ำเขาท่านน่ะบาดเนี่ย เพ้อฝันนำนิยายมันคือสิเป็นจังซั่นจังซี่พระเอกคือสิเป็นจังซั่นนางเอกคือสิเป็นจังซี่ เพ้อเจ้อ the เพ้อเจ้อ นี่แหละภาษาอังกฤษ the เพ้อเจ้อ the เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ ไล่สาระไปมือมือนึง ดีก็ไปขุดมันจักหน่อย บ่ได้ตากแดดมันอยู่นี่ก็ได้เล่นได้หัวขอเงินก็ง่าย นี่พวกอัน บ่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ ตัวเอาเงินมาพากันมาเล่นอยู่เนี่ย เอาผู้ยังคุยกันยังอยู่ทั้งหลังมัน เราต้อง ถอยมาตั้งเอาเลยเด้เนี่ยกลางภาคมันสำคัญแต่ก็บ่พากันผ่าน ปลายภาคมันคะแนนเก็บหน่อยมันสอบเอาหลายแฮงสิยากไปกว่าเก่า โอกาสได้เกียรติสี่ก็ยากเอาซ้ำบ่ตกนี่ก็ได้อยู่สบายน้ำบ่ตายไปเรียนอยู่ไสก็ได้ คันอยากเรียนอยู่ นี่อยากเรียนให้มันสิไคเนี่ยก็ รู้จัก ใส่ใจด้านการศึกษาเข้าไปอีกค้นคว้าเข้าไปอีกแสวงหาความรู้ เป็น น้ำ แก้วน้ำความไว้อยู่กลางสายฝนบ่ได้บ่ไหลเข้าเด้เพิ่นว่า อย่าเอาแก้วน้ำไปคว่ำไว้กลางฝน เราต้องหงายขึ้นรองรับฝนรองรับความรู้ตลอด อันนี้มันสิมากองก้นใส่อยู่นี่หมูบอยู่ เพิ่นอ่อนเฟซเด็กหลายเพิ่นก็มานอนหมูบอยู่ มันบ่เข้าด้วยความรู้นะ ให้เป็นแก้วน้ำที่หงายปากไว้ กลางสายฝนมันจังสิเข้าจังสิเต็มได้ อันนี้มันบ่แม่นน้ำพองแก้วเด้นี่เนี่ย มันน้ำก้นหัวพุ่นเด้แก้วก้นหัวพุ่นเด้เดี๋ยวนี้ ใส่หยังลงไปก็บ่เข้าบ่เต็มบ่เติม พากัน ตระหนักลงไปเนี่ยพากันใส่เจ้าของเข้าไปเนี่ย มีแต่สิดึงในเจ้าของออกไปทางอื่นหลาย ดึงเจ้าของโง่เข้ามาเข้ามาหาความรู้ความเรียนความเขียนความอ่านซุ่มอยากไปเข้ามหาลัยต่างๆกับเบิ่งไว้เจ้าของคณะใด อยู่ไสมอใดเขาเจ้าเปิดคณะเจ้าของหม่องชิงทุนก็มีอยู่ หรือว่าเลี้ยงใส่ซะก่อน เอามันได้มันตั้งเป้าหมายไปซะก่อนทบทวนวิชาใดเขาเจ้าสิสอบ เอาหลายๆเขาก็ ไล่เขาเบิ่งมห้านี่ขึ้นไปเทอมหน้าก็ได้สอบแล้ว แล้วเบิ่งเรียนพวกงูงูปลาป่านี่มันจะไปสู่พายมันจะไปสอบเขาใช้ได้ ความเรียนน่ะโธ่ เป็นเลิศ อันนี้กับพากัน ตระหนักไว้เนี่ยเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยนี่มันสิขายหน้าเขาเด้อรุ่นแรกเนี่ยนี่มห้านี่ มันสู้เขาได้ เข้ามหาลัยเขานั่นเขานี่ จบออกมามันก็ยังไข้กว่า ตัวโตเตะๆอยู่น้ำบ้าน พากันตั้งหน้าตั้งตาใส่เข้าไปซุ่มมหนึ่งมสองนี่มสองมสามนี่แล้วมันคักมันห่าวมันเฮืองเดี๋ยวนี้ บ่จักตังยังบ่จักเขาจิล้อไปยัง ไปน้ำเขาเบิด อันนี้กัดขี้ไล่เขาก็ โง่เจ้าของเขามาดึงเขามาซ้ำบ่ทันได้ไปไกลบ่ทันได้ตายดอกยังมีชีวิตอยู่ว่าซั่นก็โง่เขามาซะก่อน ให้มาฮอดโรงเรียนซะก่อน ให้มาทั้งกายมาทั้งใจให้มันมาพร้อม อยู่ในโรงเรียนเนี่ยบ่มาแต่กายบ่มีใจ นี่แหละจึงว่าเอากายกับใจมาใส่นำกัน ใส่มันเกิดประโยชน์ก็คือเอามาให้มัน ค้นคว้ามาศึกษา หาความรู้ขึ้นไป มันก็สิเป็นการพัฒนาตัวตนเจ้าของขึ้นไป ให้สูงขึ้นไปเรื่อย เอาเข้าห้องบัดเนี่ย